วันนี้มาช๊อปปิ้งค่ะ ไล่ตา จอบักใหญ่ ประมาณเมตร เมตรครึ่ง อาริกาโต สาวเจแปน ข้อยว่าสิมาหาซื้ออัน ซื้อสายไมค์ ซื้อสายไมค์ต่อลำโพง แต่มันไม่มี เบิ่งกล้องนำ เบิ่งกล้อง เบิ่งโทรศัพท์ ของบ่ค่อยหลาย ของบ่หลายก็ต้องไปหาซื้อตาม ในเน็ตเอา ในอินเทอร์เน็ต พัดลม พัดลม แอร์ สวยไหมคะ พันสี่ จอบักใหญ่ พันสี่ พันห้าพอดี ต้องทำงานหนึ่งเดือนไม่ค่อยซื้อได้ ทำงานเดือนหนึ่ง ซื้อทีวีได้เครื่องหนึ่ง ก็บ่แพงเด้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวดู จอบักใหญ่ จอใหญ่แฮง อันนี้หมื่นเจ็ด ลดลงมา อันนี้ก็พันกว่าบาท พันกว่า แต่ว่าสีมันบ่ค่อยงาม ฟิลิป ฟิลิปเป็น ของฮอลแลนด์ กล้องถ่ายรูปใต้น้ำ สิบเก้ายูโรก็บ่แพง โทรทัศน์ สามพัน ซัมซุง ซัมซุงแพงตลอด จอบักใหญ่ แปดร้อยก็มี อันนี้สามพัน สี่พันลดเหลือ สามพันสี่ พันหนึ่ง เอ้ามันก็ถูก จอซ้ำกัน จอใหญ่ๆซ้ำกัน อันนี้แค่แปดร้อย ขันเทิง พันเก้า มันใหญ่โพดเนาะ ใหญ่หลายกะ บ้านฝรั่งมันบ่แม่นหลังใหญ่ บ้านฝรั่งมันหลังน้อยๆ ความกว้างความยาวก็สี่เมตร ห้าเมตรจั่งซี้ ห้องแต่ละห้องของเขาเจ้า สาว สวยไหมคะ บ่ค่อยลายตา อยู่ใกล้หลายก็ได้มาลายตา เนี่ยข้อยอยากได้แบบนี้ ได้กล่องแบบนี้ ไปต่อใส่ ต่อใส่ลำโพงข้อยร้องเพลงเนาะ ข้อยร้องเพลงข้อยอยากได้ลำโพง อ้อ อันโตนี้จักบาทน้อนี่ เครื่องใหญ่ใหญ่ เขาเจ้ามันเชื่อมต่อใส่กันบ่ ลำโพง อยากได้ลำโพงไปต่อใส่คอมพิวเตอร์ข้อย สวยไหมคะ นี่ก็แค่หกร้อยบ่ได้แพง ว่าข้อยมีแล้วสามสี่เครื่อง เจ็ดเครื่อง อยู่บ้านข้อย เจ็ดเครื่อง จอน่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์น้อย คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์เล็ก จอเล็กๆ วิทยุเรดิโอ แนวเครื่องสาย สายหนัง สายภาพยนตร์ เนี่ยอยากได้แบบนี้ ลำโพงน้อย ก็บ่ได้แพงเดะเนาะ ถูกถูก เคนวูด ร้อยกว่าเหรียญ ยู เอส บี ช๊อปปิ้งหาเลาะ โอ้เสียงเพลงขอปิดก่อนนะคะเด้อเสียงเพลง